เวลานี้ขันธ์ห้าของเราร้อน เราอย่าเอาร้อนมาขี่ใจ ถ้ามันหนาว เราอย่าเอาหนาวมาขี่ใจ ร้อนให้เป็นธาตุไฟของท่านบิดามารดา ให้สละออก หนาวให้เป็นธาตุน้ำของบิดามารดา เย็นให้เป็นธาตุลมของบิดามารดา ร้อนเราไม่นิมนต์เขาไปเอง หนาวเราไม่นิมนต์เขาไปเอง เกิดเขาก็เป็นเอง แก่เขาก็เป็นเอง เจ็บเขาก็เป็นเอง ตายเขาก็เป็นเอง ตัวอะไรตาย ไอ้ตัวขันธ์มันตาย ตัวใจผู้เลิศผู้ประเสริฐ ใจไม่ตาย เหตุนั้นที่ใจของเราตามพุทโธธัมโมสังโฆ คือใจดวงเดียวนั่นแหละ มันเป็นกิริยาเท่านั้น พุทโธเหมือนกับข้าวสาร ธัมโมเหมือนกับข้าวแช่ สังโฆเหมือนกับข้าวสุก เป็นกิริยา ย่อเข้า มะพร้าวลูกเดียวนั่นแหละ พุทโธเหมือนเปลือกมะพร้าว ธัมโมกะลามะพร้าว สังโฆชิ้นมะพร้าว เมื่อจิตเราตั้งพุทโธธัมโมสังโฆอยู่นั้น มีคาถาว่า อัฏฐปริสบุคลา ได้แก่บุคคล8จำพวก อัฏฐะแปลว่า8บุคคล8จำพวกคือใคร พระโสดามัคเป็นองค์ที่หนึ่ง พระสกิทาคามิมัคองค์ที่สอง พระอนาคามิมัคเป็นองค์ที่สาม พระอรหันตมัคที่สี่ พระโสดาผล พระสกิทาคามิผล พระอนาคามิผล พระอรหันตผล เป็นอิริยบุคคล8พระโสดามัคก็ทานบารมีเป็นมรรค พระโสดามัคก็ศีลบารมีเป็นมรรค พระโสดามัคธรรมบารมีเป็นมรรค พระโสดามัคก็ปัญญาบารมีเป็นมรรค ทานแล้วได้สำลิดผล รักษาศีลห้าแล้วได้สำลิดผล มีธรรมะ บวชกายกับใจสำลิดผล ปัญญาบารมีความรู้ดี ความรู้ชอบสำลิดผล เหตุนั้นผู้ตั้งอยู่ในทานนี่แหละ โสดามัคโสดาผล ผู้ตั้งในศีลห้า ก็โสดามัคโสดาผล ผู้ตั้งอยู่ในศีลแปด ก็โสดามัคโสดาผล ผู้ตั้งอยู่ในศีล10ก็โสดามัคโสดาผล ผู้ตั้งอยู่ในศีล227ก็โสดามรรคโสดาผล อันนี้ตามพระสูตร พระปรมัตถ์นี่ ใจฆ่าคนไม่ใช่โสดา ใจนรก ใจลักทรัพย์ไม่ใช่โสดา ใจนรก ใจเสพกามไม่ใช่โสดา ใจนรก ใจขี้ปดมันใจนรก ใจขี้เหล้ามันใจนรก จตุรบายภูมิจิต อบายภูมิสี่อยู่ที่ไหน อยู่ที่กายของเรา การพนันจากอบายภูมิสี่ ตาไม่ฆ่าสัตว์ พุทโธอยู่ที่ใจ ตาไม่ลักทรัพย์ ก็พุทโธอยู่ที่ใจ ตาไม่มีผัวมีเมีย ก็พุทโธอยู่ที่ใจ ตาไม่ขี้ปด ก็พุทโธอยู่ที่ใจ ตาไม่กินเหล้า พุทโธก็อยู่ที่ใจ นี่แหละภาคปรมัตถ์ ใจก็พูดชื่อพระพุทธเจ้าว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ภควาคือที่เกิดแห่งธรรม ภควาที่อยู่ของธรรม ภควารู้จักละวาง เราละอะไร ละรูป ละเวทนา ละสังขาร ละวิญญาณ ละลูกละหลาน ละเหลน ละโทสะละโมหะ ละทิฏฐิ ละแล้วชื่อว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทโธก็แปลว่าพ้น พ้นจากรูป พ้นจากเวทนา พ้นจากสัญญา พ้นจากสังขาร พ้นจากวิญญาณ ใจเข้านิพพาน เมื่อใจมีพุทโธนั่นแหละ ไม่ว่าท่านแม่หญิง ไม่ว่าผู้ชาย แต่ขันเขาไม่เป็นอะไรดอก การที่แม่หญิงไปบวชเป็นนางภิกษุณี ขันก็เป็นแม่หญิงจนตาย ใจนี่แหละพุทโธ ผู้ชายไปบวชเป็นพระอรหันต์ ขันเป็นผู้ชาย ใจเป็นพุทโธ เหตุนั้นพุทโธอย่าเข้าใจร้องหาพระพุทธเจ้านะ ดูใจของเราให้เป็นพระพุทโธ ดูใจของเราให้เป็นพระธัมโม ดูใจของเราให้เป็นพระสังโฆ ถ้าใจไม่มีพุทโธ มันเป็นใจควาย ตายอยู่ในโลกนี้นี่แหละ ใจไม่มีธัมโม มันเป็นใจม้า ตายในโลกให้เขาขี่นี่แหละ ใจไม่มีสังโฆ ใจเป็นแมว มันเป็นอย่างนั้นแหละ เราไม่ใช่ม้าไม่ใช่แมว พ่อของเราคือพระพุทธ แม่ของเราก็คือพระพุทธ พ่อของเราก็คือพระธรรม แม่ของเราก็คือพระธรรม เราเป็นลูกพระพุทธ ลูกพระธรรม วิญญาณก็พุทธ ตาหูจมูกปากกายก็พุทธ ใจนี้นี่แหละเป็นพระพุทธเจ้า ส่วนพระธรรมเล่า รูปก็พระธรรม เวทนาก็พระธรรม สัญญาก็พระธรรม สังขารก็พระธรรม วิญญาณตาก็พระธรรม วิญญาณหูก็พระธรรม วิญญาณจมูกก็พระธรรม ปากก็พระธรรม กายก็พระธรรม ใจนี่นี่แหละพระธรรม พระสงฆ์เล่า รูปก็พระสงฆ์ เวทนาก็พระสงฆ์ สัญญาก็พระสงฆ์ สังขารก็พระสงฆ์ วิญญาณก็พระสงฆ์ จะไปที่ไหนต้องอาศัยวิญญาณตา พระสงฆ์นี่แหละ วิญญาณหูก็พระสงฆ์ วิญญาณจมูกก็พระสงฆ์ วิญญาณกายวิญญาณใจก็พระสงฆ์ ใจพระสงฆ์ รวมแล้วพระพุทธเจ้าก็ใจดวงเดียวนี่แหละ พระธรรมก็ใจดวงเดียวนี่แหละ พระสังฆเจ้าก็ใจดวงเดียวนี่แหละ ธรรมขั้นสูงอย่ากลัวนะ เตสังวูปสโมสุโข เตสัง เตสังรูปก็ตาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ตาย ตาหูจมูกดั้งปากหัวใจก็แตกก็ตาย ใจไม่แตกหรอก มันไปไหนล่ะใจน่ะ ถ้าใจมีพุทโธ เลือกโสดามรรค โสดาผล ใจมีธัมโม เลือกสกิทาคามิมรรค สกิทาคามิผล ใจมีพุทโธ อนาคามิมรรค อนาคามิผล พระโสดาบันมีฌานห้า วิตกเป็นฌานที่หนึ่ง วิจารฌานที่สอง ปิติที่สาม สุขที่สี่ เอกคตาที่ห้า อันนี้แหละ พุทโธเป็นมรรค พุทโธเป็นผล โสดามรรคก็พุทโธเป็นมรรค พระโสดาผลก็พุทโธเป็นผล พระสกิทาคา มีฌานสี่วิจารเป็นฌานที่หนึ่ง ปิติที่สอง สุขที่สาม เอกคตาที่สี่ ธัมโมเป็นมรรค ธัมโมเป็นผล อนาคามิมรรค มีฌานสาม ปิติเป็นฌานที่หนึ่ง สุขที่สอง เอกคตาที่สาม สังโฆเป็นมรรค สังโฆเป็นผล เป็นอริยบุคคลวิเศษ ส่วนพระอรหันต์นั้นน่ะ ท่านไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆดอก คือพ้นจากอุปทาน นั่งอยู่นิพพาน นอนอยู่นิพพาน นิพพานไม่ใกล้ไม่ไกล เมื่อถอนอุปทานแล้ว ใจเป็นนิพพาน คือพระอรหันต์ไม่มีพุทโธสังโฆ ท่านพอแล้ว เฉยจากรูป เฉยจากเวทนา เฉยจากสัญญา จากสังขาร จากวิญญาณ จึงเป็นนิพพาน เมื่อจิตเป็นนิพพานแล้ว ชาติเกิดไม่มี ชราธัมโมไม่มีแก่พยาธิ ความเจ็บไม่มี มรณะความตายไม่มี ตัวตายมันตัวขันธ์ห้า ตัวไม่ตายคือตัวจิต ตัววิญญาณก็ตัวตาย นี่แหละ เตสังวูปสโมสุโข ถึงสุขแล้ว ข้าวไม่กินน้ำไม่กิน ยาไม่สูบหมากไม่เคี้ยว นอนเฉยอยู่ ลูกหลานเขาก็มัดมือมัดตีน ว่าคุณตาคุณยาย จะพาไปไหว้ที่พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์เสียเถิด เฉยไม่ต้องพูด เขาให้ก็ไม่หนวกหู โบราณท่านกล่าวไว้ ใกล้คนเฒ่าเฝ้าเมืองนรก ใกล้คนเฒ่าเฝ้าเมืองสวรรค์ เขาให้เย้ยให้หยันน้ำตาไม่มี เขาก็เอาน้ำลายใส่เอา การที่ใกล้คนเฒ่าเฝ้านรก คนเฒ่าขี้มักเอะอะให้ลูกให้หลาน ใกล้คนเฒ่าเฝ้าสวรรค์ เมื่อคนเฒ่ามี เอาเขาหมด ข้าวของเงินทอง เรือนชานบ้านช่อง เอาหมด เขาให้คนเฒ่า เอาไม้มาทำปราสาทพอนอนได้ เอาไว้สัก 2-3 วัน กลิ่นน้ำอบไหลออกมาถูกจมูกเขา รำคาญแก่เขา เพราะคนไทยของเรา นับถือพระพุทธศาสนา ถือมาแต่ปู่แต่ตา สมโน สมณะลูกศิษย์พระเจ้าโคตมะ ก็พากันมา เพราะคุณตาคุณยายนั้นเป็นพุทธ เมื่อตายแล้วก็ยังเป็นพุทธอยู่ ลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ก็พากันให้พรว่า อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิลุญชันติเตสังวูปสโมสุโข สังขาราอันว่าสังขารขันธ์ทั้งหลาย อันเกิดมาเป็นแม่หญิงก็ดี เป็นชายก็ดี ไม่มั่นไม่เที่ยง มีความเบี่ยงไปมา เวียนตายเวียนเกิด เวียนเกิดเวียนตายไม่มีที่สุด ตายจากมนุษย์ก็ไปบังเกิดเป็นเทวดา เสื่อมจากเทวดาก็มาเป็นมนุษย์ ตายจากมนุษย์ก็ไปเป็นพระอินทร์ เสื่อมจากพระอินทร์ก็มาเป็นมนุษย์ ตายจากมนุษย์ก็ไปเป็นพระพรหม เสื่อมจากพรหมลงมาเป็นมนุษย์ ยังไม่ตายเกิดชั้นสุทธาวาส จิตถึงขั้นอนาคามิมรรค อนาคามิผล สิ้นชีพวายชนก็เข้านิพพาน